กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับลุงเปรมมาขุดหน่อกล้วยคุณหวยบอน มากันหลายคนเจ็ดแปดเก้าคน มาบ้าน มาชวนมาขุดหน่อกล้วยบ้านไม่เชียวบน
สามอย่าง
หวยบอน
คุณไทยแหละ
คุณเคยบ่อน
แล้วก็แล้วตอนนี้กำลังพักกินข้าวกัน
คุณไม่ว่าเนี่ย
เอาเบิ่งไปนำกันครับ อืม ขากองก็อยู่หน้ารถปะโถ
อันแต่ก่อนมันให้ฉันเว้นให้อันนี้ถูกอันนั้นถูก รู้คนรู้คือ อันนี้
เนี่ยแล้วก็แชร์ของปู่ เพื่อนเยอะอะเราอะ
นี่
เพื่อนนักฟุตบอลไง
อ๋อที่มันนอนนั้นมันบ่แม่นฟังมันฟังมันฟังมัน ที่ตุ๊บอัน ทางนี้อันเอาไม้ไผ่
เดี๋ยวให้ที่มีคนเดียวกันเลย
น้ำตาล
เนี่ย
ฟังนี้มันบอกดู
อืม
อะไรแล้ว ตั้งแต่นักกบยังเล็กๆขี่คอมา
คือคอกัน เท่าไหร่
อ่ะมาไล่อ่ะ
ทุกวันนี้ นักกบต้องเอาปู่ขี่คอ กับน้องโตแล้วต้องเอาปู่กับย่าขี่คอ มาใหม่ๆเอาลูกขี่คอได้ทุกวันนี้ลูกจะตามบอกไม่ไม่นะกบไม่
เกี่ยวมาเฮ
ไม่ไหวอุ้มกันไม่ไหว
อ่ะขึ้นไปเรียบร้อยแล้วไปดูไปดู
เอ้า
YouTube ได้ มีตัวเองอยู่ใน YouTube อ่ะ
ต้องมากินข้าวด้วยกันดิ
หนูกินมาแล้วก็ตามเขามาเนี่ยบอก
อ๋อ
กินมากับแม่แล้วก็ตามมา
บ่ได้เอาชิ้นมันต่ำช้าแบบนี้
คิดเดี๋ยวมึงหุ้งมาแต่ก็คือว่าช่วยขึ้นช่วยขึ้น
พอคูดไปแล้วนะ พอช่วย
อืม
นี่ก็ นอนตื่น ปลูกไว้แล้วทุกนั้น
ช่วยมัน
ตอนนั้นก็ได้
สายทุกวันเลยตั้งแต่มาอยู่นี่หนู
โอ้มันก็ยังเลยเด้อ
ตื่นสาย
เออ
น้ำจับป่า
เขาป่าไปยิงไปจู่กันเนาะ
เออมันก็จะ
คือแซ่บอก
ดูแล้วมันกำลังพอดีโอ้ยไม่ได้คนไหมไปเลย
นี่กุญแจจะปู่บ้าน นี่ไงไปกับปู่
ประจัดกว่า
ไปช่วยปู่ขึ้นต้นกล้วย
มันก็น่าเนี่ยป่านั่นเนาะ
มีใครก็โซ่โซ่เนี่ย
เออโหโทษดีนะได้ละ
ไม่ได้อ่ะมันเจ็บไป
เขาที่อยู่
ปู่บอกว่ากลัวเสร็จไปถ้าโดนไปด้วย
เราออกกล้องเลยไปเดียวมือเลย
ก็บอกเทียมันนอนฮีลมมันเย็น
เราออกเราตั้งกล้องมัน
แอร์หนึ่ง
อืม
เอาปะทู
เราตั้งไว้นะเราแบบนั้นนั่น
อืม ฮีมันนอนฮีเลยนะ
จะตั้งกล้องมันเลย
ยำเป็นคนนะ
เอ้าเห็นเขาเราจบจบไปเลย
ก็ยิ่งมา ลูกมามือลูกชายกับแมนก็ยินี่มาแมนเบิดก็
ย่าต้ม
ไปเขาของจ้าของคุณเนี่ย
มันก็เลยจุ๊บ
เขาจะกิน
มันเหนียวหมูต้มเหนียว
จุ๊บจุ๊บไม่ได้
เขาจะกินเหรอ
เขาไปว่าคือสิได้ฟังเรื่องมันนี่เขาได้แล้ว
อืมยิ่งนั้นเราก็มือ
ยังไม่บอกพี่เป๋ ร้อนมาเลยวะ
ข้าวข้าว
นี่นี่ ยันบันห้องอยู่ที่บ้าน
ต้องเลย
โลกเอียนนี่โลกนะ ว่าเจอซื้อมาให้นะ
แล้วก็มาขายตลาดอะไรเนี่ยเห็นไหมตัวใจนั่งเลยครับแบบนี้ของ โลได้ก็โลละห้าสิบ
ไปเป็นว่าง
สาม สาม
โลละ
สามร้อย
ไปเป็นว่างมันไปเฮาบ้าหูเข้ามาขายตลาดบางเมืองไปหาสิบ
บอกเขามีเป็นหุ้นกับบาทหุ้นโลหุ้นร้อยหุ้นหุ้นร้อยห้าสิบ
บอกว่ามันห้าบาทเป็นสิบ
เนี่ยคุณก็ห้ามกันเลยนะ
ห้ามแบบมันนี่ให้ผมบอกให้นางเอา ไม่ได้ห้องใจนะเราไปเอา
ที่ไอ้ภูมิ ที่ภูมิไปแข่งกีฬาเจ็ดสีเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย
ร้านในเมือง
ไอเบียร์
ถ้าเดี๋ยว
เข้ารอบสี่
ตัวใหญ่
อะไรตัวใหญ่
นครสวรรค์ มันไปอยู่เชียงใหม่แล้วนี่หว่า
บอกว่าตัว
อยู่ไหนกันก่อนนะ
นครสวรรค์
อำเภอยังเคยอยู่ไอ้คิด
อำเภอไม่วง อันนั้นอยู่สุมแซงนู่นสิ
อืม
อืมอยู่คนละฟ้ากันเลยอะ
เราอยู่ในดง
นึกอยู่สุมแซงนู่นสิ
บ้านกำนันบ้านกำนันมันมีชื่อเลยนะนึกว่า
ซอยกำนัน
เออต่อยบ้านกำนันแล้วเอาชื่อ
เขาก็เลยมาซอยบ้านซอยกำนัน
บ้านกำนันอยู่ข้างไหน
ตำบลทับทิม
อยู่ทับจิตจ้ะ อยู่อำเภอทับจิตเอ้ยอยู่ทับอยู่ทับจิต
อำเภอชุมแสง
สุมแซง คนละคนละฟ้ากันเลย อันนี้อยู่ฟ้าในเมียงคนนั้น
ที่เราแข่งกีฬากันนะ
อย่างนั้นนั้นอยู่วุ้นอยู่บนบนนู้น
มีคุณพิษ
แต่ว่าก็มองไม่ได้ไปนะ
เขาว่าอยู่ไกลกัน เราว่าอยู่ห่าง
เราว่าอยู่ห่างไกลแดง
แล้วนะ
เขาว่าชุมแสงกับอันนั้นไม่ห่างกันเยอะ
ไปเนี่ย ตอนลูกจะไกลเฉพาะด้วย
ไม่ของช่องเลยนะคะสิบช่องเรา
พี่เขาอยู่
ตรงบอลเนี้ย
ทับกิจ
นะที่ทุก
ที่พวกนั้นพวกนั้นไปเดินสายแข่งบอล
สิบห้าไร
ที่ขึ้นมาเลย
วัดเขาเฉยๆนี่ก่อนบอกเขาจับไปกัดบอก
จับหลัก
จับแล้ว
เขาจับกันทุกปี
ยี่สิบไร
ที่จริงเราก็จับเองก็ได้นะไม่รู้ว่าอะไร
เอาไปเบิ่งเขาไม่ประตูแม่ประตูว่าเขาเอาคืนเบิดไม่มาอันนั้นหาบอลหาว่ามันยังบอกกูนะ
ทำมันบ่ฟันนะ
มันบอกฟันนะว่า
อันบ่ฟันนะเขาใส่ให้เราก็มาตึง
ส้มมันมันเก่ง
เปิดได้
มันยังเวลาที่มันเอาเข้าคืนเบิดแน่มันเบานะเขามาให้
มันประเทศจะบอก
เฮ็ดบ่ฟัน
เฮ็ดเฮ็ดเขาว่าเขาจับที่จับแล้วเขามาให้
ไล่ไล่
เบิดเขาให้ฟัน
บ่แบบว่ามันบ่ฟันไว้ แล้วมันเข้าไปจับพิกัดแล้วเขาก็เอาตั้งแต่ไหนให้เขาเพราะมันบ่ใช่เอา
บ้านบอก
ให้
นี่ก็มาให้เบิดนะ แต่เก่งมาให้ให้นี่ให้
เขาให้คุยเด้นะ
ไม่เข้าคนที่เล็กออก
แต่กูให้มันชื่อมากูมานี่มันก็ บดพอดีนะว่า
ไม่เข้า
เนี่ยที่นั่น มีบท
ประตูไม่มาแล้วยังไงก็เข้าแน่หรอวะ
ยะยะยำเพียยำเพียนะ ของหลังแล้วมันเจ็บอัดเลย เนี่ย
ช่องปี
ก็ตอนนี้ไปหา
ซ่อมเครื่องปีแล้ว
ปองเราอยู่ใต้เนาะ ลงปองเราที่
เจ็บท้อง
ทำเครื่อง
ที่ไหน เล่น ใครไปทำ
ต้องไปว่าไอ้ต๊อกไปต้อง
ที่ไหน
เครื่องต๊อกไปทำ
มีไปยังไหน
นะเขาว่าไทยกินมันฝรั่งมาดิ ฮ่าเรื่องห้ามีดบ่บ่นะไม่ยิงมีดอยู่ฮะ
ยิงมิด
อามีนี่ก็จะ
หาพูดจ
อ่าลุงเปรมก็ขอจบคลิป มาขุดหนองกอยแล้วก็มาพักกินเขา เที่ยงกัน ลุงเปรมขอจบคลิปแค่เพียงนี้ก่อนคลิปหน้ากับพอกับลุงเปรมใหม่
ไล่อย่า
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ